ให้เขาก็ดูข่าวดูอะไร ผมคิดว่าสัมภาษณ์นี้เขาก็น่าจะได้ดูครับ
อ๋อเหรอ
อย่างเมื่อกี้เมื่อกี้บอกพ่อจะมีความสุขมากเขาอะไรที่มันรู้สึกว่าเราสัมผัสได้ว่าเขาจะ
ช่วงนี้เขามีความสุข
เออ
happy
เขาเขามีคนดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
หรอ
เออ
แล้ว
พอ
เออ
ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเหมือนได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับครอบครัวจริงๆ
อ๋อ
ก็เห็นเห็นจากแววตากับการแสดงออกของเขาเลยว่าเขามีความสุข
เออ
แต่ว่าพ่อชอบดูละครไมกี้หรอ
เออ
พ่อชอบดูหนังมาก
อ๋อเหรอ
เขาอยากให้เราเล่นหนัง
ใช่ เขายังบ่นกับผมอยู่เลยตอนที่ละครออนแล้วแบบไม่มีซับอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs>
ก็อยากเห็นซับ
ใช่เขาอยากอ่านซับภาษาอังกฤษเราก็เลยแบบอืมไปดูในแบบว่าแพลตฟอร์ม
เอ
อ๋
<laughs> อะไรอย่างนี้ครับ
อ
ออ่ะเดี๋ยวปีหน้ามีหนังให้พ่อดูเนาะ
ใช่ แล้วเราเป็นไงเรากลับไปชาร์จแบตแล้วมันได้กลับมายังไงบ้าง
ก็ดีครับผมก็จริง ๆ เป็น part ที่ผม ปลอดภัยรู้สึกปลอดภัยที่สุดก็คือการได้อยู่กับครอบครัว
อืมกลับมาครั้งนี้เป็นไงบ้างเต็มที่แม่ให้กำลังใจยังไง
เต็มที่ครับเต็มที่
แม่บอกว่าไงแบบ
ที่บ้าน support อยู่แล้วครับ แม่บอกว่ารอดูอยู่นะ
อ่า แล้วบอกอยากบอกใครไหม
อยากบอกอะไรครับ
อยากบอกใครไหมว่าปีหน้าคือแบบจะยังไงจะได้เห็นอะไร
ปีหน้า ก็น่าจะได้เห็นผมในอีกอีกมุมหนึ่งที่ผมอาจจะยังไม่เคยทำ อันนี้คือสิ่งที่ผมพูดได้เยอะที่สุดแล้ว แล้วก็น่าจะมีโปรเจกต์ อีกหลาย ๆ อย่างให้ทุกคนได้ติดตามชมครับ
จะเป็นของช่องไหมคะ
เออ
ยังอยู่กับช่องครับผม
ถามว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ของช่องไหมยังอยู่กับช่องคืออะไร
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อะไรล่ะนะ
อืมใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับไมกี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ลูก